MCS เป็นบริษัทที่ทำเหล็ก ส่งออก ไปญี่ปุ่นโดยเฉพาะ จริงๆแล้ว บริษัทต่างประเทศที่ทำได้ส่งไปญี่ปุ่นอย่าง MCS เป็น S grade มีแต่เจ้าเดียว แต่ที่ญี่ปุ่น ก็รวมหมดแล้วก็ไม่เกิน10เจ้า เราเป็นเจ้าหนึ่งที่ ได้เซอร์อย่างนี้ ที่ญี่ปุ่นลูกค้าเรามีแค่4เจ้า แต่4เจ้าญี่ปุ่นมีเขาเรียกว่า Big Five General Contractor 4เจ้าเป็น4ใน5แต่เรามีแต่ลูกค้าแค่4เจ้าเอง แต่เราเน้นลูกค้าที่ ใหญ่ ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วญี่ปุ่นบริษัทญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ เขาจะเชื่อถือคุณตั้งแต่วันแรกต้องใช้เวลา ถ้าพูดถึงอย่างนี้MCS ปีนี้เป็นปีที่28เท่ากับเข้าไปญี่ปุ่นเป็น20ปีแล้วมั้ยซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานถ้ามีโอกาสไปญี่ปุ่นไปโตเกียว มีตึกสูงคิดว่ามากกว่า100อันนี้มาจาก MCS ถ้าพูดถึงปัจจุบัน เรากำลังสร้าง2ตึก มี1ตึก ชื่อ โทราโนมงอาซาบุได อันนี้เป็นตึกสูงที่สุดที่เวลาเขาเสร็จ แต่อีกหนึ่งตึกก็เป็นอาซาบุเป็นโทราโนมงเหมือนกันก็ติดกันกับเขา คือหนึ่งตึกเราก็ทำได้ 70% เขา ซึ่งแม้กระทั่ง fabricator ที่ญี่ปุ่นนะ เขาก็ไม่ได้จำนวนเยอะถึงอย่างนี้สำหรับหนึ่งโครงการ เนื่องจากว่า MCS ทำมานาน ที่ส่งไปญี่ปุ่นได้มีแต่ MCS แต่ถ้าไม่สั่งได้ส่งได้นะเพราะ MCS มี MCS Japan ที่ญี่ปุ่นซึ่งอันนี้เป็น บริษัทลูกเราอยู่ที่นู่น เราต้องคิดว่าที่คาดหวังได้ กับที่คาดหวังไม่ได้ คือเราต้องคิดสองอย่างตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอย่างโควิดอันนี้เป็นคาดหวังไม่ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรา เตรียมอยู่แล้วว่าถ้าวันหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นเราจะทำอะไรกับเขา เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าเราโชคดีก็ได้แต่สำหรับงานที่ญี่ปุ่นนะ เขาไม่ได้หยุด พวกญี่ปุ่น นโยบายรัฐบาลญี่ปุ่นเขาไม่ได้ จะอย่างเราจะปิด เขาถือว่าธุรกิจนะ ให้เดินทางเดินธุรกิจให้ได้นะเป็นสิ่งที่สำคัญ จริงๆแล้ว ปี 2016 แล้วนะ ก็ถึงเวลาที่ผมต้องเกษียณแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะ มีกระทบนิดหน่อยก็ได้ แต่หลังจากนั้นก็เรื่องเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคือก็กลับมาทำงานต่อเวลานั้นผมก็มีเป้าให้ตัวเองอยู่แล้ว คือปีไหนผมต้องกลับมาเป็น 1,000 ล้าน จริงๆแล้วเป็นปีหน้าเป็นที่ตั้งไว้ แต่ว่าคิดว่าปีนี้ก็ถึงแล้วล่ะ ผมไม่คิดว่าเรา success ถึงแค่ไหนเนาะ เพราะเราเป็นบริษัท เป็นหน้าที่ที่ทำให้ลูกน้องเขาต้องอยู่ได้ เรามีลูกน้อง600กว่า มีพนักงานรวมหมดแล้วเกือบพัน แต่ถ้ารวม บริษัทลูกที่ช่าเหมือนที่จีนกับที่ญี่ปุ่น แล้วพนักงานเกือบพัน เพราะฉะนั้น ไม่กล้าบอกว่าเป็น successful story ผมคิดว่านี่เป็นหน้าที่ เพราะถ้าคุณเป็นผู้บริหาร คุณมีลูกน้องพัน เลี้ยงพวกเขาให้ได้อันนี้เป็น หน้าที่อยู่แล้ว